สาวเต้ย จรินทร์พร เปลี่ยนเลิกพระเอกคบไฮโซเหมือนเพื่อนค่ะ เป็นสาวโสดจะครบปีกันแล้วค่ะ สาวเต้ยเจอความรักที่ดีคนที่ใช่แล้ว ล่าสุดเต้ยแง้มหัวใจยอมรับตอนนี้เปิดใจคุยกับหนุ่มนอกวงการ พูดคุยศึกษากันเพิ่มมากขึ้น หัวใจเนี่ยก็คือ สอง ปีที่เงียบหายไปก็เงียบไปด้วยเหมือนกันเลย คือไม่ได้คุยกับใครมา สอง ปีกว่า ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเปิดใจ มีคนเข้ามาค่ะ ก็มีคนที่ลองลองคุยนานหรือยัง ก็ยังไม่นานมาก แต่ก็เปิดใจแหละ ลองศึกษาดู คือมันอาจจะถึงช่วงเวลาช่วงจังหวะที่เรารู้สึกว่าเราเนี่ยโตแล้ว และก็เจอคนที่เรารู้สึกว่าอยากจะรู้จัก เป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วด้วยค่ะ จริงๆก่อนหน้า สอง ปีรู้สึกอยากจะกลับมารู้จักตัวเองมากขึ้น อยู่กับตัวเอง แฮปปี้ มีเวลาให้กับตัวเอง แต่ว่าใครเข้ามาเราก็ไม่รู้สึกอยากจะรู้จักเลยนะ คือยังไม่พร้อม แต่ครั้งเนี้ยเหมือนเป็นรุ่นพี่ที่เรารู้สึกว่าอยากจะรู้จักค่ะ ก็เลยลองคุยดู คือเห็นว่าไปถามทุกคนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าประเทศไทยเนี่ยมีคนนั้นเยอะมาก เหมือนไปสืบมาเรียบร้อยแล้วว่าใครเป็นใครก็ตามนั้นค่ะ จริงๆเนี่ยเจอพี่เขามาตั้งแต่นานมากแล้วล่ะค่ะ เคยทำงานร่วมกัน ทีวีซีนที่เขากำกับเรื่องแรกในงานของเขาก็คือเขากำกับเต้ย เจอกันเมื่อสิบปีที่แล้ว เริ่มคลิกกันตอนไหน ก็คือเพิ่งคุยกันเมื่อช่วงปลายปี ต้นปีนี้ค่ะ เห็นว่ามีแม่สื่อชักนำ ก็ไม่มีนะคะ เพราะว่าไม่ได้บอกใครเลย ไม่มีใครรู้แต้วณฐพรเองบอกว่ารู้แล้วว่าเป็นใคร รู้หลังๆแล้วค่ะ เพราะว่าเต้ยก็อยากค่อยๆดูๆ ค่อยๆคุยไป ก็ยังไม่ได้เล่าให้ใครฟังเยอะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สาวเต้ยออกมาเปิดเผยค่ะ